ต้อนรับทั้งสองทีมสู่การแข่งขัน Thaitae ยูฟ่า Champion league 2016 ฮะระหว่างพิทบูฮะในชุดสีชมพูกับ สุขสวัสดิ์ฮะในชุดเอี้ยมฟ้า
เต็มยัง อีชุดเหลืองอะ เตะเก็บแรงไว้ ดังไปปะเนี่ย ดัง ดังดังไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณสัก3 ทุ่มกว่า
กว่า
ดังเลยเขาบอกประมาณ3 ทุ่มค่อยลงหน่อย
เกมเริ่มฮะ สุขสวัสดิ์จะบุกจากซ้ายไปขวา
พี่ป่านมันชาร์จแบตเหรอวะมันเบาอย่างวะ ใช้ชาร์จแบตเหรอวะ
สุขสวัสดิ์ เปิดมาตรงกลางเนาะ เจ๊ เปิดมาทางขวาลูกนี้ ตอนนี้พลิตมาทางซ้าย เปิดมาไม่ดีพี่บูตัดไม่ได้แต่ยังเป็นเกมของ สุขสวัสดิ์ แต่เป็นลูกทุ่มนะ ทุ่มมาเฟิร์น มาตรงกลาง ยกยาวๆลูกนี้มันแรงแล้วออกข้างมาได้เป็นลูกทุ่มดู พิทูไปเองแล้ว ได้เป็นลูกทุ่มฮะ ลูกนี้ยังไงฮะ สุขวัฒน์ เปิดมาทางขวาเบิ้ลมาพี่แจ็คยกยาวๆมาลูกนี้ เอาบอลลงได้แล้วโดนชนด้านหลังได้ฟาวล์สุขวัฒน์ ฟรีคิกเปิดแล้วติด เคลียร์ทิ้งไว้ก่อนนะ
แต่รถอยู่นั่นนะ มาช่วยข้าดิ
โลโลโล ไปขวาไปขวา
นิ้วมาช่วยข้าเถอะ ชาร์จแบตเอาวะ
ยกมาลูกนี้เรือแวะเข้ามาประตูให้
ลองถอดตู้ดูดิ
มาพี่แจ็คแม่จับไม่ดี
ลองถอดตู้ดิมันเป็นอะไรวะชาร์จแบตวะไม่เบาวะ อ่านมันเบาวะ
โยกมาแล้วยิงลูกนี้
มันดูบางๆนะ น่าจะทนแล้ว ถ้าไม่หล่นมันก็ทนอยู่แหละ
เปิดมาไม่ดีพี่ดูแต่ไม่ได้พี่ปูไปทางแก้วแล้วยิงลูกนี้แล้วแม่สามไม่ได้ฮะ จบเกมของสุขสวัสดิ์ แจ็คมาเจ๊ โยกมาลูกนี้เร็วมา
ฮะ ดอ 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 ชื่อดอจริงเหรอ เนี่ย บางนัดนะ
โยนมาพี่ปูมงอลิเกียมาระวังกันด้วยด้านหลัง แล้วได้ฟาว แจ็ค เปิดลูกนี้ยังไม่ออกนะบนเส้นนะพอลิส หรือมาทางซ้าย ตั้งกันหน่อยครับพอลิสเปิดมาแจ็ค พี่เจ๊
คนนี้วะคนนี้บางนัดปะ ฮะ
ดอกยิงลูกนี้ออกหลัง
เนี่ยบางนัดเนี่ย ออมไปไหนวะ ได้ออกมาพากเลย
เปิดยาวๆมาลูกนี้คอลิสมงหลับตามงฮะระวังไม่โดนนะ เจ๊ อย่าดึง แจ็คพี่แจ็คจะแหวกลูกนี้ไม่ได้มาทางขวาสุสวัสดิ์ ยกมาลูกนี้มงกันไว้ อันหลังระวังกัน คอลิส เจ๊ แจ็ค ออกมาทางซ้าย เปิดลูกนี้ แล้วกรรมการมองว่าแฮนด์บอลนะ ผู้รักษาตัวนี้ไว้ใจได้ฮะ กัปตันอะไรนะ ชื่อทีมอะไรนะกัปตันโคตรโหดเหรอ ชื่อทีมราคานะ แจ็คแล้วโดนสอยตรงนี้แม่ได้ฟาวฮะขอโทษกันนะ สัญญาณนกหวีดนะฟรีคิกแรกนะแจกลิปแบนหนึ่งอันนะ
แล้วก็ผู้ทำประตูสุดท้ายครับ
ได้ด้วยเหรอเฮ้ยวันอังคารหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
ยิงลูกนี้แล้วออกหลัง
วันอังคารง้อวันอังคารหรือเปล่า
เป็นลูกตั้งเตะของพิกบู
วันอังคารบอลอะไรนะ
สี่ซีซั่น ตูโยนยาวมาหน้าคอลิสตัดไปได้ บอลมาที่เจ๊ เจ๊บัง คืนที่คอลิสเข้า ออกเขี่ยออกข้างไปก่อน
พรุ่งนี้มีงานอะไรพรุ่งนี้ก็ช่วยงานอีก
ทุ่มมา ยิง
โคเด็ดไม่มาโคเด็ดไม่มาเลย
ออกหลัง มาบ่าย กัปตัน
ช่วยตอนเช้า
มาที่คอลิสมองยาวโยนให้เดาะทางออกไม่ดี ยังได้อยู่เดาะ ยังครองบอลได้อยู่ วนหนึ่งทีแทงมาที่ ใครวะ คอลิส อันนี้เจ๊โยนติดเซนเตอร์ เดาะโดนเบียดกระเด็น เคลียร์ขึ้นหน้ามาก่อนบอลมาถึงกัปตัน นันเล่นสั้นมาที่คอลิส อันนี้เป็นแจ็ค ถึงบางนัด ใช่วะ
ไม่รู้
มั่ว ไอ้เดาะ คืนแจ็คโยนยาวที่หน้าประตู ประตูท่อมา ฟาว เป็นการชาร์จประตู ปิดบูเล่นสั้นมาที่เบอร์3แทงเข้ากลางมา เสียบอลมาที่แจ็คล็อกเข้าซ้ายแทงออกซ้าย เปิดข้ามมาเดาะยิงด้วยซ้ายไม่ถึงครับ โดนเซนเตอร์ตัดบอลไปได้ก่อน โยนยาวมาบอลทะลุถึงกัปตัน ระวังครับระวังระวัง เล่นสั้นมาคอลิสโทรศัพท์ ออกที่เจ๊
ออง
คือมาคอลิสดึงคอลิสกระชากออกขวามา ยังได้อยู่เป็นบอลของสุสวัสดิ์ยิงไม่ตรงกรอบ
เอาครับ อะไร
เป็นลูกตั้งเตะของพี่ปู
ไปแล้วทำไม ทำไม
เกมยังสูสีกันอยู่นะครับยังเสมออยู่ที่ 0-0 ออกที่แบ็คขวาโยนยาวขึ้นหน้ามา
กลับบ้านไหน
ออลิสปล่อยออกหลังไปเลย
เป็นไรกัน เป็นไรกัน
ครับ
เบื่ออะไรมัน
ตันโยนยาวมาที่เดาะ โดนเซนเตอร์ตัดไปได้
บอกมัน ไม่ต้องล้างไม่ต้องหุง
ลุกขึ้น ทุ่มคืนหลังไป
ไม่ต้องล้างไม่ต้องหุงดิ
อ้าวจ่ายพลาดยังได้ไหม
กินดิ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองอะ
ทุ่มยาวมา
แค่นี้เดี๋ยวจัดการเองอะ
พอลิสหม่งไว้ได้บอลไปที่เจ๊เจ๊จะสวนเจ๊มาที่เดาะหลุด ไปทางซ้ายล็อกเข้าขวายิงเรียบร้อย1-0การทำประตูของเจ้าเดาะ ดูเริ่มเขี่ยมา คือมาหลัง ที่ผู้สับตู้ ออกมา โดนตัดได้ยังได้อยู่วิกบูแทงมาขึ้นหน้ามาเบอร์ 9เอาบอลติดแข้งติดขาตัวเองครับโดนตัดไปได้เดาะแทงโอ้โห คนละช่องครับแจ็ควิ่งไปแล้ว ลูกตั้งเตะ ของพี่กู โยนยาวๆมาหม่งสกัดไปได้เก็บบอล มาที่พี่แจ็ค พี่แจ็คดึงออกขวามา ถึงที่พี่แจ็ค แจ็คเข้ากลาง กระชากมายิงด้วยซ้าย ผู้รักษาประตูวัดไปได้ครับลูกเตะมุม ของสุขสวัสดิ์ทอดมันระเบิด
ทอดมันปลา
ทอดมันปาระเบิด บอลหลุดมาถึงคอลิส เก็บบอล ออกมาทางขวา แทงติด สุขสวัสดิ์ยังได้ทุ่มอยู่ ทุ่มมาที่แจ็คแจ็คเบิ้ลคืน ข้ามไปที่เจ๊โดนตัดหรือเปล่า เกือบครับ ทุ่มมา พลิกดู อ้าวฟาวครับ ขอโทษกันด้วยครับจังหวะฟาว ฟรีคิก ทางด้านพิกบู
กดหยุดแล้วเปิดใหม่
บอลมาที่พิกบูโดนตัดไปได้
กด stop แล้วกดเล่นใหม่
บางให้ออกข้างได้ทุ่ม ทุ่มยาวมามงมา คอลิสกัดไปได้ออกหลัง เป็นลูกเตะมุมของพิกบู เหลือเวลาอยู่7 นาทีในครึ่งเวลาแรก ได้เนาะ โยนมา บอลมันฉลับครับ พื้นค่อนข้างจะ แฉะนิดนึง ทุ่มเข้ากลางมาเบิ้ลออกขวามาแจ็คแจ็คเบิ้ลคืนเข้ากลาง ไปที่เดาะ ทางซ้ายเดาะคือมาเจ๊ เจ๊ให้มากลาง ยังขึ้นหน้าไม่ได้เจ๊ เจ๊ ยังเข้ากะเจ๊แหวกมาได้เจ๊เจ๊ล็อกเข้าซ้ายโอ้โห ทุ่มยาวๆมงเซตมา กองหน้าคอลิสกัดไว้ได้เดาะลงมาล้วงต่ำเลยครับโดนตัดไปได้พี่ปูถึงอยู่ยังหลุดได้ไหมได้ยิง ไม่ตรงกรอบครับ คอริส เล่นสั้นมาเดาะ โยน เก็บบอลไม่ได้ ยาวไปนิด พี่แจ็คล็อกเข้ากลาง ไปที่เจ๊ทางซ้าย เจ๊อิงไปขวาเรียบร้อย
โอ้ยสวยงามลูกนี้
สวยครับ
ต้องชมพี่คอลิสฮะ
เทียบ ทำอะไรครับ
ยืนเฉย
ยืน แผ่ฟันแม่เบี้ยอยู่ข้างหลัง
แหมโอ้โห เอาขา
ทิ้งห่างไปเป็น2-0ครับสำหรับสุขสวัสดิ์ทอดมันปลาระเบิด
แล้วส่งพี่แปงลงมาฮะ
มาสายครับตรงนี้
มายืนแบ็คขวาเลยฮะ
บอลมาทางคอลิสดอกไปแล้วเจ๊เข้ากลางมา แทงหลุดมาที่เดาะดึงหลอกผู้สาประตูไม่ได้ยังได้อยู่เดาะโอ้โหมีข้ามคานเลย เกือบทำประตูทิ้งห่างไปเป็น3-0ตั้งเตะ โยนยาวมาหน้าประตูกัปตันรับไว้ได้ติดมือเลยครับ
โอ้โห
ดีไม่ใช่ลูกเก่งครับ
มีลูกเก่งด้วยเหรอ
ลูกเก่งนะรับเข้าโกลตัวเอง
ล่ำลืออะ
โทษกันครับโทษกันบอลมีปะทะ
บอลมีกระทะด้วยเหรอ
ครับ
ไม่ได้ทำกับข้าว
ตะหลิวก็มา เป็นลูกฟรีคิกของสุขสวัสดิ์
อ๋อ
ฟรีคิกแรกนะฮะรับ wristband เลยครับ
นี่ไง
ฟรีคิกที่สองฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ อะไรวะ
พี่แจ็คปั่นโค้งโค้ง เกือบชาร์จได้ตรงเสาสอง เล่นสั้นมาเบอร์สาม เรียกเพื่อนไม่ได้คือผู้สาประตูโยนยาวมาข้างหน้าเก็บบอลไม่ได้พอลิสมง ยึดหนึ่งทีพอลิส แทงมาที่เดาะจับบอลยาวไปหน่อยเสียบอล มาที่พิกบูเบอร์23แต่ลิงแสงพี่แปงโดนตัดบอลไม่ได้เจ๊ไปแล้วเจ๊โอ้โห ทำไมไม่ให้พี่แจ๊ค คืนยาวมาที่คอลิสลองปั่นติดกองหลัง เกี่ยวข้างไปเลย พี่แปงเคลียร์ออกมาก่อนเก็บบอลไม่ได้ ยาวไปหน่อยออกข้างไปลูกทุ่มของสุขสวัสดิ์ทุ่มมา แล้วกล่าวมาพี่แจ็คแจ็คเบิ้ลคืน เลี้ยงแหวกเข้ากลางติด คอลิสยังได้อยู่คอลิสดึงกลับ สวยครับลูกนี้ มาที่เซนเตอร์ ไปที่คอลิส คอลิส ไปที่เจ๊ เจ๊มองยาวๆออกมาทางขวา เบิ้ลคืนคอลิส คอลิสไปที่เจ๊อีกที เจ๊หลอก คืนที่คอลิส คอลิส คอลิสแทงมาที่แจ็คบอลเกือบถึงครับ โดนสกัดไปได้ เดาะ ทุ่มมากลาง บอลหลุดมาถึงแบ็คขวา ข้ามไปที่เจ๊ โดนบีบแล้วครับเจ๊บอกหน้าหน่อยขึ้นหน้าหน่อยเจ๊ดึงหลอกอยู่โยนมาสวยครับโมงเช็ด ไม่มีใครครับ พิกบูทุ่มคืนมา โยนด้วยซ้ายคอลิสเก็บมาไม่ได้ โดนตัดบอล บอลถึงกัปตันดึงเลยครับแม่ นั่นน่ะ นั่นแน่นั่นน่ะ พอมาถึงเจ้าโล่ เจ้าโล่แทงมา เปลี่ยนไป เจ๊ เจ๊ไปที่คอลิส คอลิสโดนบีบคอลิสเจมเข้ากลางเกือบเสีย บอลสุดท้ายโดนพี่กูออกไป แล้วลูกทุ่มของสวัสดิ์ ทุ่มยาวมาเจ๊หลุดเลยหรือเปล่า แต่บอลยาวไปนิด ที่กูต้องเคลียร์ออกข้างไปเลย เจ๊ทุ่มมาที่เดาะ เดาะปล่อยบอลดกบอลข้ามหัวสวยครับลูกนี้เดาะยิงด้วยขวาติดกองหลัง ตอนนี้ไทยกับฟิลิปปินส์ก็ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับ
ฟิลิปปินส์กับไทยดิ ฟิลิปปินส์กับไทย
เป็นลูกทุ่มของสุขสวัสดิ์ ทุ่มมาที่เดาะเดาะคืนไม่ดีครับออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของพิกบู ครึ่งเวลาแรก เวลาในช่วงเวลาแรกก็หมดลงแล้วครับเป็นช่วงเวลาบาดเจ็บทดกี่นาทีครับ ทดเวลา1 นาที
ยกนิ้วกลางให้
พี่แจ็คแหวกมาได้พี่แจ็คโดนท้องหลัง ฟาว เล่นเร็วเลย ช้าแล้วครับดึงช้าเจ๊ ข้ามมาฝั่งขวา มาเบิ้ลจังหวะ หนีไปที่คอลิส หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ